สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการจับกระแสแลโลกนะครับ สัปดาห์นี้ครับก็จะครบรอบ สาม เดือนแล้วนะครับ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวและสึนามิที่ญี่ปุ่น ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ และที่ผ่านมาครับอาจจะดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีข่าวคราวเรื่องของญี่ปุ่นมากนักนะครับ วันนี้ครับเราก็เลยจะมารวบรวมความคืบหน้าว่าตอนนี้เหตุการณ์ไปถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณนุชไทยเองก็เพิ่งจะไปญี่ปุ่นมาด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าคุณนุชไทยหนีไปเที่ยว แต่ว่าไม่ใช่นะครับลงไปสำรวจพื้นที่ที่เซนไดเลย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไปกับขบวนอาเซียนคาราวานนะคะ ก็คือเกิดจากการที่ทางสำนักเลขาอาเซียนเนี่ยนะคะ ต้องการที่จะนำเยาวชนนะคะ ตัวแทนทั้ง สิบ ประเทศของอาเซียนนี่แหละค่ะ ก็นำตัวแทนมาแล้วก็เดินทางไปยังเซนไดของจังหวัดมิยางินะคะ แล้วก็ลงไปยังพื้นที่ที่ถูกได้รับผลกระทบจากสึนามิหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยฟื้นฟู แล้วก็มีการแบ่งปันประสบการณ์กับคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับ
จากที่ไปมาเนี่ยนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยยังคงมีมาตรการในการที่จะช่วยกันประหยัดไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง
อืมครับ
เพราะว่าหลังจากที่โดนโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนะคะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นมีปัญหาตอนนี้ก็ยังคงพยายามแก้ไขกันอยู่ ก็เลยทำให้การผลิตไฟฟ้าในประเทศนั้นยังคงขาดแคลนอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูร้อนนะคะ
ครับ
ในโตเกียวเองนะคะ ตอนกลางคืนจากเดิมเนี่ยที่หลายๆจุดนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวย่านช้อปปิ้งจะสว่างไสวเลย ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมีการปิดไฟ
ครับ
อาจจะเปิดดวงเว้นดวงนะคะหรือว่าสถานที่สำคัญอย่างเช่น
ครับ
Rainbow Bridge เนี่ยนะคะ ก็ปิดไฟคือดับหมดเลย
อืมครับแล้วได้ข่าวว่าคุณนุชชัยไปเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย
ค่ะ อืม คิดว่าใช่นะคะ คือเป็นครั้งแรก คือตอนที่เจอเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่คือแผ่นดินไหวหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่านอนอยู่นะคะ ประมาณสักตีสองตีสาม ก็รู้สึกว่าเหมือนโรงแรมเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้นะคะจนถึงรุ่งเช้าเนี่ยก็ถึงได้รับการยืนยันว่าเออเมื่อคืนเนี่ยน่าจะเป็นแผ่นดินไหวอยู่
อืม
ก็คือมีคนบอกมานะคะว่า
อืมครับ
หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาที่เมืองเซนไดจังหวัดมิยางิเนี่ยก็เจอกับแผ่นดินไหวแทบจะรายวันเลยทีเดียวคือ
อืมครับ
เกือบจะเจอทุกวันเลยค่ะ
ครับแล้วตื่นขึ้นมาสื่อญี่ปุ่นเองเขารายงานไหมครับว่าเมื่อคืนนี้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วเขายังมีการรายงานถึงสถานการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ล่าสุดตอนนี้อยู่หรือเปล่าครับ
อืม ใช่ค่ะ คือในอย่างในสื่อญี่ปุ่นหนังสือพิมพ์ของเขาเนี่ยนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าอย่างหนังสือพิมพ์ The Japan Times เนี่ยนะคะ
อื มครับ
ทุกๆวันเขาเนี่ยยังคงมีการรายงานอยู่นะคะ ถึงปริมาณรังสีนะคะ ปริมาณกัมมันตรังสีที่ออกมาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จังหวัดฟุกุชิมะ จะมีการรายงานเลยนะคะ รอบรอบรอบโรงไฟฟ้า สามร้อย กิโลเมตรเนี่ยปริมาณของสารกัมมันตรังสีเนี่ยอยู่ในระดับเท่าไหร่
อืมครับ
คือแม้ว่าปัจจุบันจะลดน้อยลงไม่เป็นอันตรายแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังคงแสดงความสม่ำเสมอนะคะ ยังคงรายงานอย่างต่อเนื่องทุกๆวันค่ะ
ครับแล้วตอนนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครับแต่ว่าเรื่องการเมืองญี่ปุ่นเองก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า นายกคนปัจจุบันนะครับนายนาโอโตะคังที่เขาก็เพิ่งจะรับตำแหน่งครบหนึ่งปีไม่กี่วันเองนะครับตอนนี้ก็บอกว่าเขาเป็นคนที่จะต้องเผชิญกับวิบากกรรมมากที่สุดครับตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็มีวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทำให้ผู้คนอพยพอย่างมากแล้วก็ที่ผ่านมาฝ่ายค้านเองก็ยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาอีกนะครับแต่ว่าเขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ด้วยคะแนน สองร้อยเก้าสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงครับ
และในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ถึงกับขั้นยอมไม่รับเงินเดือนนายกนะคะก็คือหนึ่งล้านหกแสนเยนหรือว่าราวหกแสนบาทตรงนี้เนี่ยไม่เอานะคะแต่ว่ารับแค่เงินเดือนตำแหน่งสสเท่านั้นก็คือแปดแสนเยนจนกว่าวิกฤตในครั้งนี้จะคลี่คลายลงค่ะ
ครับส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะครับก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับสองของโลกแต่ว่าโดนจีนแซงขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ตกมาที่อันดับสามแล้วก็พอมาเจอกับวิกฤตแผ่นดินไหวเมื่อเดือนมีนาคมอีกนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจตกลงไปอีกนะครับไตรมาสแรกก็หดลงไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสองก็หดลงไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ครับดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีนะครับเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นน่าจะตกลงไปต่ำที่สุดแล้วแล้วก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นเป็นรูป
ค่ะ อืม
V shape นะครับคือตกลงไปสูงสุดแล้วกำลังจะขึ้นมาแล้วก็คาดการณ์นะครับว่าไตรมาสที่สามปีนี้ครับเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะขยายตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไตรมาสสุดท้ายก็จะขยายตัวอีก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักครับก็คงเป็นเพราะงบประมาณที่รัฐบาลอนุมัติไปแล้วนะครับประมาณ สี่ ล้านล้านเยนหรือว่าราวหนึ่งล้านห้าแสนล้านบาทเพื่อที่จะใช้ในการก่อสร้างและก็ผลิตไฟฟ้าครับแล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อเองนะครับตอนนี้เมื่อเดือนเมษายนครับญี่ปุ่นก็มีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับในรอบ ยี่สิบแปด เดือนซึ่งมองอีกแง่หนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นก็ต้องเจอกับภาวะเงินฝืดมานานนะครับและปัจจัยหลักนะครับก็เป็นเพราะราคาน้ำมันราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้นรวมถึงนโยบายของรัฐบาลครับที่ไม่ต้องให้เด็กจ่ายค่าเล่าเรียนนะครับพ่อแม่ก็เอาเงินส่วนนี้
ค่ะ อืม
ไปหมุนเวียนใช้จ่ายอย่างอื่นต่อไป
หลายคนอาจจะอยากจะทราบความคืบหน้านะคะว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าของวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จังหวัดฟุกุชิมะหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะไปถึงไหนแล้วนะคะปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยปัญหาที่ยังคงพบในตอนนี้แล้วก็เป็นภารกิจเร่งด่วนที่จะต้องทำด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องของน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีจำนวนมหาศาลนะคะหลายแสนตันที่จะต้องหาทางกำจัดให้ได้หรือว่านำน้ำที่มันปนเปื้อนส่วนนี้แล้วเนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะล่าสุดนะคะทางเทปโก้นั้นจะมีการจัดหาแท้งน้ำเพิ่มเติมอีกเนี่ยราวสามร้อยเจ็ดสิบแท้ง
ครับ ครับ อืมครับ
ที่มีความจุมากกว่า สี่หมื่น ตันเพื่อที่จะรองรับน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีนะคะที่เคยใช้ในการลดความร้อนของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะทางเทปโก้นะคะก็หวังแล้วค่ะว่าจะทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จังหวัดฟุกุชิมะนั้นอยู่ในสภาพที่ มีอุณหภูมิคงที่นะคะแล้วก็จะนำไปสู่การปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อย่างถาวรได้ภายในเดือนตุลาคมถึงมกราคมปีนี้ค่ะ